มาดูในเรื่องของปัญหาหมอกควันกันบ้างนะคะ ทางด้านของแม่ทัพน้อยที่สามเนี่ยก็ปล่อยแถวขบวนรถบรรทุกน้ำนะคะ ได้ฉีดพ่นละอองน้ำค่ะทั่วเมืองนะคะทั่วเมืองลำปางเลยเพื่อลดปัญหามลพิษหมอกควัน ขณะที่หลายพื้นที่เนี่ยยังประสบกับปัญหาหมอกควันอยู่นะคะนายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์อธิบดีกรมป่าไม้พร้อมคณะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตรวจบริเวณดอยพระบาท บริเวณนะคะบ้านโทกหัวช้างหมู่ที่ สิบสาม ตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ซึ่งก็เป็นจุดที่เกิดไฟป่าด้วย นายธีรพัฒน์เปิดเผยว่าจากการบินสำรวจเส้นทางการเกิดไฟป่าตั้งแต่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แพร่และลำปางพบว่าสถานการณ์ไฟป่ายังไม่คลี่คลาย มีการเผาป่ามากยิ่งขึ้น จึงเรียกร้องนะคะให้ประชาชนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ให้หยุดเผาเศษหญ้าตอซังในช่วงนี้ออกไปก่อน เพราะได้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรงค่ะ ส่วนที่กวานพะเยามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวบางตา เนื่องจากว่ามีหมอกควันเข้าปกคลุมพื้นที่ และมีค่าสูงนะคะเกินมาตรฐาน ส่งผลกระทบต่อทัศนวิสัยและการท่องเที่ยวของกวานพะเยา โดยหมอกควันปกคลุมพื้นที่กวานพะเยาและบริเวณโดยรอบ จนไม่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของกวานพะเยาได้พลโทเกษมธนาพรผู้บัญชาการกองบัญชาการเฉพาะกิจ ควบคุมไฟป่าและหมอกควันกองทัพภาคที่สามปล่อยขบวนรถบรรทุกน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตมลพิษจากหมอกควัน ร่วมกันฉีดพ่นละอองน้ำทั่วเขตเมืองลำปางเพื่อสร้างความชื้น ลดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กที่จะส่งผลต่อสุขภาพของประชาชน พร้อมขอความร่วมมือผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ ร่วมกันฉีดน้ำบริเวณพื้นที่สวนต้นไม้ เพื่อลดปริมาณฝุ่นละอองและรณรงค์ให้งดการเผาทุกชนิด ด้านกรมควบคุมมลพิษรายงานผลการตรวจคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน พบปริมาณฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สิบ ไมครอน อยู่ที่ระหว่าง สิบหก ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งก็อยู่ในระดับดีและก็ไม่แตกต่างจากวันก่อนมากนัก โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงรายวัดได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางวัดได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ขณะที่ในตัวเมืองลำปางวัดได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนที่เชียงใหม่แพร่ลำพูนและจังหวัดแม่ฮ่องสอน ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกินค่ามาตรฐาน ซึ่งคุณภาพอากาศอยู่ในระดับปานกลางค่ะ